เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้โอ้โหโชคลาภเด่นมากๆเลยนะคะ ได้ไพ่ดวงอาทิตย์นะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หลายๆคนกำลังคิดเรื่องบ้านคิดถึงเรื่องครอบครัว จะได้รับข่าวดีนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไปเที่ยวท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกหรือไปสถานที่นะคะ มีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ ในช่วงนี้เดินทางแล้วมีโชคมีลาภนะคะ หลายๆคนกำลังคิดที่จะวางแผนนะคะ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ไปไหว้พญานาคนะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนคิดถึงครอบครัวนะคะ คิดเรื่องถึงคนในบ้านนะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้เดินทางแล้วดีนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ ใครที่จะไปติดต่อสถานที่ราชการนะคะ มีโอกาสสำเร็จนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถ ทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีเหลือง สีแดงนะคะ แล้วก็สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ